เมื่อท่านท้องผูกมีความดันไขมันเส้นท้องตึงน้ำหนักมากเป็นสาเหตุให้มีโรคแทรกซ้อนตามมาเช่นปวดหลังปวดเอวตึงลงขาชาปลายเท้าหูอื้อตาพร่ามัวริดสีดวงทวารหัวเข่าขัดขาโก่งเพราะรับน้ำหนักมาก โอกาสจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมีสูงใช้ยาธรณีสันทฆาตตราหมอแดงใช้ยาธรณีสันทฆาตตราหมอแดงยาธรณีสันทฆาตตราหมอแดงเป็นยาสามัญประจำบ้านและเป็นยาระบายได้ดี ยาธรณีสันทฆาตตราหมอแดงเจ้าของเดียวกันกับยาดองมะเกลือตราหมอแดงสรรพคุณบำรุงร่างกายและขับพยาธิได้อย่างดีมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปบริษัทพรหมทัตโอสถจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สาม สาม ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สี่